แล้วไปถ่ายรูป
ใจเย็นใจเย็น ก็ทีบอกให้เปลี่ยนมาถ่ายรูปตอนแรกว่าจะไม่ไม่เปลี่ยนไง
ตอนเขาจะใส่กันก็ไม่ใส่เนาะ พอตอนเขาจะกลับแล้วเพิ่งมาใส่
อันนี้
โอ้ถ่ายวิดีโอเลย
อันนี้เป็นร้านเช่า ชุดไทยนะคะหนึ่งร้อยบาท ได้ครบชุดเลย อ่ะ จัดไปเลยจ้า
ลองส่งดูเลยก็ได้ครับหรือไม่ก็ ลองส่งดูก่อน
สวมทับเลยถ้าไม่ร้อนอ่านมัน มา เป็นอะไรเนี่ย ท่านหมื่น ท่านขุน อ๋อ ท่านล้านค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะไป ไปหาอาจารย์ นั่นคือธีรพงศ์ธีรพงศ์ท่านขุนธีรพงศ์
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันเลยเราจะไปเปลี่ยนแล้ว
อ้าวจะไปแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวรอ
แต่ก็นี่ถ่ายรูปกันนี่ แป๊บนึงครับ
เช้าอ่ะตอนเขาทำกันก็ไม่ทำ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลีลาไง
ยูเดี๋ยวตามไปนะแป๊บนึง
ไม่ถอดเสื้อข้างในใช่ไหม ไม่ไม่ต้องถอด
ร้อนอ่ะ มั่นใจ
ท่านคุณใส่ไนกี้
นี่ ท่านขุนธีรพงศ์
ตังง่ายไหม
สวมไนกี้
ไม่มีตังค์ครับ ตังค์อยู่ที่เพื่อนเนี่ยผมจะไปเอา
หากระเป๋าตังค์ไม่เจอก๊อป
ตังอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
อ่าน่ะ จ่ายให้พี่เต่งก่อนนะ
ให้ให้พี่ก่อนหน่อยร้อยหนึ่ง
แล้วก็จ่ายของตัวเองด้วยค่ะ
มึงช้านะมึง
ไปถ่ายไหมล่ะ
มึงก็ไปถ่ายสิ
ใจเย็นใจเย็น ก็ทีบอกให้เปลี่ยนมาถ่ายรูปตอนแรกว่าจะไม่ไม่เปลี่ยนไง
ตอนเขาจะใส่กันก็ไม่ใส่เนาะ พอตอนเขาจะกลับแล้วเพิ่งมาใส่
พวกเธอไปถ่ายเดี๋ยวฉัน นั่งเฝ้าของ
ไม่ก็ถ่ายรูป
ลูกละร้อยห้าสิบ อ่ะมาถ่ายมา
เปล่าเพราะว่าเพื่อนมันจะกลับแล้ว
ก็ได้รับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออนุโมทนาในส่วนกุศลของท่านจงมีแต่ความสุขและความเจริญ
ตอนนี้นะฮะเรากำลังจะเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์กันนะครับผม
นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเถิด
เร็วๆพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว
อายุวันโนสุขังพลังครับสุขโขโหตุความสุขจงเป็นของทุกท่าน
ก่อนจะขึ้นต้องถ่ายรูปก่อนนะ
เหนื่อยครับนี่หน้ายิ้มแย้ม
ซื่อสัตย์
เธอไปอยู่นู่น
จริงใจเธอไปนู่นเธอไปนู่น
อ๋อยังไม่ถึงสิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอานะ หนึ่งสอง
เออเออ
เย้เราถึงแล้วใช่ไหมนี่เอายัง ยังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลย
หรือแล้วว่าหรือว่าเราถ่ายรูปแค่ตรงนี้พอ
แล้วเราก็กลับ
อันนี้เราเริ่ม
หนึ่งเรื่อง
เดินกันแล้วนะฮะ
เกินมาตัดสวนประดิษฐ์อะไรเนี่ยผมเคยจะ
ในฐานะที่เราเคยไปวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่มาแล้วนะฮะ
ตอนจะกลับก็ นั่งพักผ่อนให้เหนื่อยก่อนก็เดินมา
เราก็บอกได้เลยว่า
คุณแม่มาจากไหนครับนะ
ที่นี่ขั้นบันไดถี่ยิบ
คุณแม่มาจากไหนแค่เทพเลยอ่ะ
กว่ามากนะฮะ คือ สามพัน กว่าขั้นก็จริงนะ
ก็
แต่ว่า
เนี่ยกรุงเทพมา
เป็นสามพัน ที่ถี่ยิบมาก
จะมาถึงนี่ก็ประมาณสัก
เออ เต็ง ขึ้นมาถ่ายวันนี้เอาวิวพระพุทธรูปเลย
ทำไมไม่เห็นมีขั้นบอกว่าเราถึงไหนแล้ว ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยแล้วป้ายห้าร้อย
โอ้โห เราผ่านมาช่วงแล้วเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยเลย
แปดร้อยกว่าขั้นเอง
รู้ได้ไงแปดร้อย นับอยู่อ่ะ
บันไดมีอยู่ ลางๆ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผม
กับอะไรเนี่ย
จดชื่อนามสกุลของท่าน
ชื่อฉันสิ
ไว้เป็นอนุสรณ์ไว้บนยอดเขาวงพระจันทร์แห่งนี้ฉะนั้นขอเชิญทุกท่าน
ทำไมเขียนยาวจัง
สุพนัทตุ้งเม้ง
ยังขาดทุนทรัพย์เป็นอีกจำนวนมากนะครับนะก็ขอเชิญสาธุชน
เขียนยากจังเลยอะ
พอแล้ว
ผู้ใจบุญใจกุศล
และครอบครัวด้วย
นะครับนะได้เงินราคาทองนะครับนะใบละยี่สิบบาทนะครับนะ
โอเคไปได้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยบ๊ายบาย
โอ้โหล้างหมดแล้วอ่ะ
โอ้
อ่ะ แก๊งอันลิมิต บิ๊กไบค์ เก็บขยะบน เขา วัดเขาวงพระจันทร์ โหขยะเยอะมากค่ะ อ่ะ เลิกเก็บแล้วเหรอ ซ้อนสองได้ไหมอ่ะ
สอนสอง สอนสองได้ไหม
ซ้อนได้ฉันจะซ้อน
ปวดท้อง ดันนั่งไปเออ
เฮ้ยหงายหลัง
มีเสียง
เบรกไม่อยู่นะครับ
ไปจ้า ปล่อยสไลด์ยาวๆ
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวท่านี้ไม่ไม่ไม่
ไม่ว่าใครว่าอ่ะ อ่ะธีรพงษ์ไปจ้า
ไปไปไป
พร้อมกันไปพร้อมกัน
ไปจ้า เอาไว้ค่ะไว้ ทิ้งตัว
รอคันหลังก่อน ครับ
อ้าวหูแรงมากคันนี้
เบรกด้วยนะ
ขาดเหมือนมาวิ่ง วิ่งครับ วิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน อะไรเนี่ย เกะกะจริงๆเลย วิ่งครับวิ่งแบบพี่ตูน
มากันเคยไหมเนี่ยใช้ถุงปุ๋ยเนี่ย
<laughs> ครั้งแรกค่ะ